ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศ ถนน บ้านห้วยแร่เขาปลูกอ้อยปลูกมันนะ บ้านเจ๊ตุ่มทำนาอย่างเดียวแต่มาที่นี่เขาปลูกอ้อยปลูกมัน พื้นที่เขาก็
มันปลายแปลงนี่คือบ่งามตัวนี้
อืม บ่งามใบบ่เหลี่ยมหยาบคือ
บ่
แปลงนั้น
ร่องขีดบ่ถูกนี่ยังไงร่องกลางมันเหลืองข้างๆดำเลย
ดูสองแถวหนึ่งเขาก็ปลูกมัน เขาบ่เขาบ่เว้นพื้นที่ไว้เลยเนาะ มีพื้นที่เหลือหน่อยเดียวเขาก็ใส่ไปหมดเลย พื้นที่เขามีค่าทุกตารางนิ้วเลยจ้ะเนี่ย ปลูกอันนี้ปลูกอ้อยฝั่งนี้ปลูกมัน อ้อยกับมันทำรวมกัน มันก็สองบาทกว่าก็โอเคอยู่นะ อันนี้อ้อยกำลังงาม อืม ใช้รถไถทำเทรลเลอร์ ตัดอ้อย โอ้ สางอ้อย ป่าอ้อยป่ามันเขตนี้ชายทำอ้อยทำมัน โอ้ยดูมันแปลงนี้เนี่ย มองไป ใบดำ งามมาก มันเป็นดินทรายแต่งาม
เอ้าเขาบอกเองไปไหน เดี๋ยวขวาเนี่ย
เลี้ยวขวาเนี่ย ถึงบ้านเนี่ยก็เลี้ยวขวา
ว่าเข้าบ้านเข้าตัว
เออ ก็เลี้ยว ถึงบ้านนี่เลี้ยวขวา
เอามาสุดทางเด้เนาะ
เออ ก็สุดทางก็เลี้ยวขวา โอ้ ดอก ทองอุไร สวยมากพี่น้องดู ดอกทองอุไร โอ้ ทองอุไรสวยมาก เลี้ยวขวา
อืม
ขวาอย่างเดียว อ่ะ บ้านนี้จำได้ อันบ้านพ่อใหญ่เองมาอัดฟัง
ก็ยังว่าเพื่อข้ามคลองหน่อยมานี่ไหม
บ้านนี้แหละ ไปนี่ เขาไปข้างในเป็นบ้านเราเพราะว่าจำโกดังตรงบ้านหลังใหญ่ๆนี่ได้ น้องดูด้วยนี่
แม่นบ่
เออ เห็นไหม มีคอกงัวทางริมทางอย่างนี้ ออกไปก็ไปเป็นถนนใหญ่เส้นเส้นที่เองไปตรงไป
เลี้ยวซ้ายวะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยนู่นทางออกบ้านเขาน่ะเขาเขาไปนี่เขาในหมู่บ้านเขานั่นตัว แม่นโพด เคยมาอัดฟางอยู่แม่น
เห็นว่านะโหไปนี่นี่
ตรงไปนี่แหละ ทางเข้าหมู่บ้านเขา เราก็จะตรงไปเลย ใช่ไหมพี่น้อง กำลังจะหาทางออกเข้าสู่ถนนใหญ่ <laughs>
รถมาป้ากันว่าไง
ปากันก็ถอยสิ ปากันก็ถอยสิ
โมเมน
แม่นมันนั่นเด้รถทางสายไฟอยู่บ่แม่นเห็นสายไฟบ่สายไฟเข้าบ้านเขา
เห็นสายไฟอยู่สายไฟไปในนี่แหละถนนไปเรื่องโยมก็ได้
เออ
พาบ้านเขาไปสู้ออกสินนะ
มา เออก็ออกเส้นเนี่ย โอ้ยทองอุไรนี่สวยจริงๆเลย เออ ไปเลยยาว แก๊กน้อย พาชมบรรยากาศค่ะพี่น้องเที่ยว ฝนดีอยู่เจ้าเขาเขาดีอยู่แม่นบ่ ตอสั่งดีอยู่ไหม แต่คือว่าตอสั่งคือเตี้ยไว้
เขาวันลา
ปานละ
ลากระตุนใหญ่อยู่ด้วย วันลาบ่
มีทั้งวัวมีทั้งไร่มันมีทั้งป่าอ้อย ถ้าอยู่ในป่าในโคกเขายังมีไฟ ติดตลอดเลย ไฟโซลาร์เซลล์
มีแต่บ้านเองเลยแค่ในบ้านก็บ่มีปัญญาทำ เขาทำหมดอยู่หน้า พัฒนาครับกลัวกันอยู่
โอ้โหไฟไฟโซลาร์เซลล์ติดตลอดถนนเลย ฝั่งนี้เขาทำมันกัน มันกำลังงามปลูกมันกำลังงาม
เอารถอะไรยกล่องมันเป็นไง
เออ ยกล่อง ปลูกมัน
โอ้ยนี่ไหม
อ้อยก็งาม
อันนี้สงสัยตัดขายพันธุ์
ฝั่งนี้ก็ทำมะม่วงมะม่วงนอกฤดู ขอบคุณนะคะวันนี้พามาชมบรรยากาศต่างถิ่นบ้านเราเราก็ไม่เคยมา จะเป็นป่าเป็นโคก ฝั่งนี้เขาจะไม่มีไม่มีไร่มีนานะ มีแต่ไร่ไม่มีนา จะมีไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง จะเป็นที่เนิน โอ้ พัฒนามากเลยนะ มีอยู่ในป่าใน อยู่ในป่าในเนินก็มีไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างตลอดทางเลย
แถวเนี่ยเขา มีงานทำแล้วก็เอารุ่นทางอันแล้วก็เอารุ่นทางนี้
ก็มีรายได้ตลอดเนาะทำมันทำอ้อย เศรษฐกิจดีแล้วมั้งอันนี้ก็ทำไมใส่ปุ๋ยวะใส่ปุ๋ย
เอายาเอายาโยกคนละอัน
บอก ปุ๋ยกัน
ไม่ใส่ปุ๋ยน้ำหรอกกบกบน้ำเนี่ยเอาคนกบไปพอ
ใส่ปุ๋ย เออใส่ปุ๋ยกบเออ
เพราะว่าเอายายามันบ่ไหลเออเอายายาในลงนิดนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลย
มันเขางามมากเลยพี่น้อง ดูมันเขา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ